สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมัดอีกเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้มัดจะพามาแนะนำนะคะ วิธีการใช้ Microsoft Excel ในส่วนของปัญหาที่ว่าถ้าเรากดเลขศูนย์อย่างเช่นมีเราจะลงข้อมูลเกี่ยวกับการค่าใช้จ่ายรายวันแล้วกันเนาะแล้วบังเอิญว่าอยากให้มันแสดงเลขศูนย์ที่เป็นตัวหนังสืออะแต่ว่ากดเข้าไปเวลากดเลขศูนย์นำหน้าแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถที่แสดงเลขศูนย์ได้ มันจะแสดงตัวเลขอื่นๆเลย ทีนี้เราจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้าง เดี๋ยวจะพามาชมกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ก็จะนำนะคะทำผลงานนะคะ ดีๆมาฝากนะคะ ให้ได้ดูกันเรื่อยๆไปนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะคะว่าตัวอย่างที่มันเกิดปัญหาเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นสมมติว่ามัดใส่ตัวเลขหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เจ็ด แปด เก้า แล้วกด enter ไปปุ๊บทุกคนจะเห็นว่า เดี๋ยวขยายให้เพิ่มนะคะ จะเห็นว่าเลขศูนย์ที่มัดใส่ไปเนี่ยไม่มี มันจะมีแต่ตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลยนะคะ ทีนี้วิธีแก้ปัญหาเนี่ยค่ะ ที่ง่ายๆเลยใช้ประจำด้วย นั่นคือการใส่ single quote นะคะ single quote ตัวตัวเนี้ย ตัวเนี้ย อ่ะ ใครไม่รู้ single quote นะคะ ตัวห้อยข้างบนหนึ่งอันเดียว อ่ะ แบบนี้ นี่ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ตัว single quote แบบนี้ค่ะ ถ้าเราใส่ไปแล้ว แล้วพิมพ์ตัวเลขเนี่ย มันจะทำให้ตัว Excel เนี่ยเข้าใจว่าข้อความหลังจากเนี้ยเป็นข้อมูลละอ่ะพูดผิด ข้อมูลหลังจากนี้เป็นข้อความไม่ใช่ตัวเลข เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะพิมพ์อะไรลงไป หรือจะเริ่มด้วยเลขศูนย์เนี่ย ข้อมูลก็จะแสดงทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ อันแรกอ่ะจำได้ใช่ไหมว่าอันแรกเนี่ยมันพิมพ์เลขศูนย์ไป แล้วพิมพ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอกด enter เนี่ย ตัวเลขศูนย์ไม่มีนะคะ จะแสดงแค่หนึ่งถึงเก้า แต่ว่าถ้าใส่ single quote แบบนี้ พอกดศูนย์นะคะ เริ่มต้นที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เอาแค่นี้เนาะ แล้วกด enter ปึ้งหนึ่งครั้ง คุณจะเห็นว่า คุณจะเห็นว่าอ่าตัวเลขเนี่ย มันแสดงเป็นข้อมูลทั้งหมดที่เราพิมพ์เข้าไปนะคะ ซึ่งตัว Excel ตัวเนี้ย เขาจะเข้าใจว่าข้อมูลตัวเนี้ยเป็นเป็นข้อความไม่ใช่ตัวเลขทางการเงินนะคะ อันนี้คืออันแรกนะคะที่ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ แต่ว่าอีกอันนึงที่อยากนำมา เผยแพร่ให้ทราบนั่นคือ สมมุติถ้าเรามีข้อมูลทางการเงิน เวลาเป็นข้อมูลทางการเงิน หน่วยสิบร้อยพันนะคะหมื่นแสนล้านอะไรแบบนี้ ถ้า เกินหนึ่งร้อยไปเป็นหนึ่งพันมันจะมีตัวลูกน้ำขึ้นขึ้นมาคั่น หนึ่งอันใช่ไหมคะ แต่ว่าในตัวเลข Excel ตัวเนี้ยที่มามาพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย มันไม่มี แต่ถ้าอยากให้มีทำยังไง มาตรงนี้ มาพิมพ์ตัวเลขตรงนี้นะคะ แล้วอ่ะมาดูตรงที่ ให้ให้หน้าเนี่ยค่ะ มันอยู่ที่หน้าโฮม นะคะ มาสองอย่างนี้นะคะ แล้วมากดตรงนี้ นะคะ ตรงที่ number มาตรงตรงช่อง number ตรงนี้ แล้วมากดที่ตัวลูกน้ำนะคะ ด้านนี้ กดไปหนึ่งครั้งนะคะ จะเห็นว่า ตัวลูกน้ำเนี่ยเขาก็จะคั่นตัวเลขให้ ตัวเลขที่เป็น หนึ่งพันกับหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งแสนเป็นแสนกับล้านแบบนี้นะคะ แล้วไอ้ตัวจุดๆด้านหลังจุดเอ่อศูนย์ศูนย์ด้านหลังนี่คืออะไร ตัวนี้คือจุดทศนิยมนะคะ อ่าหลัง หลังตัวเลขนะคะ ที่เป็น หน่วยสิบร้อยพันแบบนี้ แต่ถ้าอยากเอาออกทำยังไง ถ้าอยากเอาออกมานี่ค่ะ ตรงที่ number เหมือนเดิม แล้วมากดตัวนี้ที่เป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็มีลูกศรทางด้านขวาแล้วค่ะ กดเข้าไปนะคะ กด มีตัวเลขจุดทศนิยมเท่าไหร่ คุณก็กด กดให้มันออกไปให้หมดนะคะ ถ้าคุณไม่อยากมี แต่ถ้าอยากให้มันมีนะคะ บางคนมี จดจดรายรายรับรายจ่ายละเอียดก็มีจุดทศนิยม สมมุติว่าเผื่อไป ซื้อของจาก ร้านค้าร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้า เขาจะชอบทอนเงินมา ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์แบบนี้นะคะ บางคนก็ อยากให้มันละเอียดขึ้นก็เพิ่มจุดทศนิยมขึ้นมาก็ได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้เวลาอยากให้มีจุดทศนิยมก็คลิกแล้วก็กดจุดนะคะ อย่างเช่นจุด ยี่สิบห้า สตางค์แบบนี้ก็ใส่เข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่มัน เอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยดูดูเป็นทางการนะคะ เป็นมีมีลูกน้ำแบ่งแบ่งหน่วยนะคะ แล้วก็มีจุดนะคะ ทศนิยมนะคะ ให้เห็นนะคะชัดๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็นทริคนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยว นำมาฝากกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ